รีวิวของทั้งหมดนะครับผมที่อยู่ในนี่เลยฮะที่เข้ามาช่วงเช้านะผมตอนเจ็ดโมงนะฮะทุกคนซึ่งมีเมล็ดใหม่นะผมที่เข้ามาใหม่ทั้งสองเมล็ดนะครับพร้อมกับเกียร์นะครับผมนี่ฮะเป็นของเกียร์แล้วก็มีพวกสัตว์เลี้ยงนะผมที่เข้ามาใหม่แล้วก็ของตกแต่งนะเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมารีวิวทั้งหมดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยผมก็คือ spider vine ครับนี่ฮะเป็นรูปแบบนี้เลยทุกคนดูดิเดี๋ยวเราปลูกไว้ก่อนนะครับทุกคนนะต่อมาก็คือ Monster Flower นะครับนี่ฮะอ้าวไม่มีหน้าด้วยไม่มีอะไรเลยอ่ะปลูกก่อนแล้วกันนะครับต่อมาผมก็คือพลุครับนี่ฮะเป็นพลุฮาโลวีนนะทุกคนนี่ฮะเวลายิงออกมาก็ทำไมผมไม่ได้ยินเสียงอ๋อแป๊บนึงนะครับ หาทุกคนฟังใหม่นะทุกคนนะ โอเคก็ก็ฮาโลวีนนะครับอืมมันก็เป็นเสียงเหมือนอ่าตอนที่เราเอาผลใส่ให้กับคุณ Jack O'Lantern นะทุกคนในส่วนต่อมาผมก็คือเขี้ยวครับผมที่เป็นเขี้ยวแวมไพร์ครับโอ้โหเขี้ยวแวมไพร์ใหญ่ขนาดนี้แล้วตัวแวมไพร์จะใหญ่ขนาดไหนทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมลองใช้ดูนะครับผมเนี่ยนี่ครับเราจะแปลงร่างเป็นค้างคาวนะผมประมาณสามสิบวินาทีนะครับแล้วเราก็จะบินปุ้งแบบนี้แบบยาวๆได้เลยอะทุกคนนี่ฮะโอ้ยโอ้ยอ้าวนี่ฮะแป๊บเดียวเองนะทุกคนแป๊บเดียวจริงๆนะครับต่อมาผมก็คือสัตว์เลี้ยงที่เข้ามานะผมก็คือเจ้า specter ครับนี่ครับเป็นวิญญาณนะที่เป็นออกแบบไปทางสีฟ้าๆนะแบบนี้เลยนะครับซึ่งความสามารถของน้องเลยนะทุกคนดูดิทุกคน มีเสียงด้วยอันนี้คือแบบมีท่าทางแบบ ผมดูแบบเฮ้ยมัน ผมผมว่าอันนี้การขยับโมเดลสวยสวยกว่าไอลิสอีกอะทุกคนลิสนี่คือแบบแข็งทื่อมากแต่นี่คือการขยับแบบด้วยความสามารถของน้องเลยนะผมทุกๆสิบสามนาทีนะครับน้องจะ random ผลไม้หนึ่งลูกนะผมและมีโอกาสประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมที่จะทำให้ผลไม้ครับผมติดสถานะแวมหรือสถานะ spooky นะครับหรืออาจจะเป็นสถานะ ghostly ได้ครับที่คนเขาตามหากันนะทุกคนบอกเลยว่าช่วยให้เอ่อเราเนี่ยเก็บสถานะ ghostly ได้แน่นอนครับ อ่ะเดี๋ยวเรารอต้นไม้เต็มโตก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะรีวิวราคาด้วยนะครับแล้วก็ลักษณะของต้นไม้ด้วยนะทุกคนโอ้ my god ทุกคนตอนนี้นะครับโตเต็มที่มากเลยครับผมอุ้ยมีปากอยู่ด้านนี้ด้วยโอ้ยโอ้ my god มาครับเดี๋ยวเรามาเช็คราคากันดีกว่านะว่าราคาเท่าไหร่นะ spider ฟึบ อ่ะประมาณ สี่หมื่น ได้อยู่นะทุกคนประมาณ สี่หมื่น อ่ะต่อมาครับเราจะมาเช็คที่ต้นนี้ครับก็คือ Monster Flower นะครับราคาอยู่ที่ อ่าแสนสองครับประมาณแสนสองหมื่นนะนะฮะแต่เรื่องความสวยนะผมว่าผมว่ายังก่อนนะมันยังไม่สุดนะทุกคนแบบเออมันยังไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะผมเรื่องความสวยนะแต่เรื่องความเท่นี่ผมก็ยกให้นะครับเรื่องความแปลกนี่ผมก็ยกให้นะมันก็ได้อยู่นะทุกคนมันก็ดีอยู่เออมันก็ดีอยู่ทุกคนที่เห็นยังไงครับทุกคนชอบหรือเปล่าอะก็สามารถฝากคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนส่วนใครครับผมที่กำลังหาไก่ตันนะหรือว่าเซเลนโหดเดี๋ยวผมแนะนำนี่เลยครับผมมงยูเกมเซ็นเตอร์บอกเลยของเขาดีจริงครับ